กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK
NK ที่ไหนขมิ้นชันตา BG
ฉันก็อยากจะลองสมองหล่อน
อ๋อเหรอ
ลองสมองหล่อนว่าหล่อนเนี่ยจะเบอร์หรือเปล่า
แต่ NK ภูมิคุ้มกันแต่ BG ช่วยอะไร
ช่วยนี่เลยนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะปวดท้องปวดกระเพาะนะคะต้องกินนี่เลยนะคะขมิ้นชันตา BG นะคะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะคุณผู้ชมขมิ้นชันตา BG แตกต่างจากขมิ้นชันทั่วไปนะเพราะเป็นขมิ้นคัดนะฮะ
ยังไง ครับ
สกัดเอาเปลือกออกเพราะทั่วไปเขาบดทั้งเปลือกนะคะแต่อันเนี้ยสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ
อืม
100% นะคะแล้วนำไปบดผงออกมาปริมาณการใส่ก็เยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นกินแค่เม็ดหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วค่ะนะคะ
เห็นผลแล้ว
จุกเสียดแน่นเฟ้อซื้อเป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาไปต่างจังหวัดซื้อเก็บไว้เวลาไปต่างประเทศไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเราจะปวดท้องเมื่อไหร่
ครับ
ซื้อเก็บไว้วันนี้ราคาไม่หลักร้อยค่ะ
ไม่แพงไม่แพงหนึ่งกระปุกมีตั้ง30 เม็ดนะเป็นแคปซูลนะครับ1กระปุก30แคปซูลราคา290 บาทนะฮะ1กระปุก290แต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับคุณผู้ชมซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรเลยเบอร์นี้ครับ0957184624
ค่ะ
หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับแล้วก็รวมๆซื้อกัน
ค่ะ
NKBG ขมิ้นชันตา BG ยาสีฟัน G Herb 2,000 บาท
ค่ะ
ก็ได้เนี่ยไปนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
กับเป็นผ้าขนหนูนะครับมีหลายสีนะคุณผู้ชมนะฮะไม่ยอมเป็นสีม่วงเลยใช้สีม่วงทุกสีเลยอะ
ค่ะ เพราะว่า
ไม่เอาอยากได้สีแดงบ้าง
มันเป็นกระเทยต้องใช้สีม่วงค่ะต่อให้โยมเร็วๆง่วงนอน
อยาก ไปดูคุณณวัฒน์ดีกว่านะฮะคุณณวัฒน์สอยล่วงแล้วนะฮะเพจนางงามสร้างข่าวเท็จสั่งลบข่าวด่วนแล้วก็เอากฎหมายมาจัดการเลยนะครับ
ค่ะ
ทำเอาแฟนนางงามแชร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยเมาส์กระจายกันอีกแล้วสำหรับกรณีที่คุณณวัฒน์เองได้มีการออกมาโพสต์นะครับฟาดเพจนางงามนางใจชื่อว่าเพจนางงามนางใจนะจ๊ะที่เป็นเพจในแวดวงของวงการนางงามนะที่ไม่ค่อยจะควบคุมสมาชิกจะเข้าไหร่เขาว่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะล่าสุดนะครับพี่วัดเองนะครับได้มีการโพสต์ทำนองประมาณว่า
ค่ะทำไมคะ
เนื่องด้วยกลุ่มนางงามนางใจเนี่ยเป็นกลุ่มที่ชอบพูดถึงเรื่องเท็จนะฮะทำภาพหลอกลวงทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงใส่ร้ายป้ายสีโพสต์แล้วก็ปล่อยให้สมาชิกคอมเมนต์หมิ่นประมาทนางงามมิสแกรนด์อยู่ตลอดเวลาโดยที่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มปิดด้วยนะครับมีแอดมินเป็นคนอนุมัติดูแลทางเราได้มีการทราบข้อมูลจาก ICT เป็นที่เรียบร้อยถือเป็นความผิดทางกฎหมายทางอาญานะครับทางองค์กรครับให้โอกาสลบทุกโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับมิสแกรนด์ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามไม่เกินเที่ยงตรงวันที่7ธันวาคมนั่นก็คือวันนี้นะครับเที่ยงนะว้ายเกินแล้วนะฮะลบหมดอย่างหากถ้ายังไม่ลบขอใช้ขั้นตอนตามกฎหมายอย่างรุนแรงนะฮะและก็ทางองค์กรมิสแกรนด์เองไม่อนุญาตให้ใช้รูปหรือชื่อใดๆที่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ขององค์กรมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ
เกินแล้ว ค่ะ
จากนี้เป็นต้นไปหากจะเป็นจะต้องใช้อยากจะใช้จริงๆอยากจะโพสต์จริงๆอยากจะพูดถึงมิสแกรนด์จริงๆคุณต้องทำยังไงอยากเป็นนะฮะแอดมินนางงามนางใจ เธอเนี่ยจะต้องไปใช้ต้องทำเรื่องขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร และเสียค่าใช้จ่ายจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก่อนโพสต์นะฮะ
อ่า
และถ้าหากยังต้องการโพสต์อยู่และไม่ลบนั่นหมายถึงเป็นข้อตกลงว่ายินดีจะชำระการเสียค่าลิขสิทธิ์ในการใช้ภาพ
ลิขสิทธิ์นะคะ
เอาง่ายคือถ้าไม่ลบคือยอมจ่ายตังค์
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าลบจบไม่เอาเรื่อง
ค่ะ
และหลังจากนี้อยากจะโพสต์อยากจะอะไรก็
มึงเข้าไปดูที่นางงามนางใจลบหรือยัง
ไม่รู้ว่ามันเป็นกลุ่มปิดมันเข้าไม่ได
เออ กลุ่มปิดนะคะ
้ ก็เป็นประเด็นแบบนี้ก็มีหลายครั้งแล้วที่นะครับเพจนางงามก็มักจะอัปเดตข่าวนางงามเป็นประเด็นนู้นนี่ต่างๆแต่อีบางเพจบางกลุ่มมันก็เหลือเกินเนาะมันก็ไม่จบไม่สิ้นกับ
เอาเขาไปด่านู่นนี่นั่นเออ
นิสัยอย่างนั้นเนาะ
เนี่ยพี่วัดจัดการอีโอมสักทีนึงเถอะ
ทำไมอ่ะ
ชอบเอาอิงฟ้าไปเมา
เพจอะไร
เพจตัวอีโอม
ไม่
มันมีชื่อเพจกระเทยกีดำ
และอีกเพจหนึ่งที่พี่วัดต้องไปจัดการนะ
ใช่เลยคะ
คุณหญิงกอบโกย
กูไม่ ข่าวว่ากูเป็นคุณหญิงอีกแล้ว คุณหญิงกอบโกยเนี่ยกับกูคนละคนกันแต่กูก็อยู่ในเพจคุณหญิงกอบโกยแต่เขาชอบดูคุณหญิงกอบโกยเขาเมา
คุณแม่
กูไม่ผิดนะที่กูจะไปดูคุณหญิงกอบโกยเขาเมา
แต่แม่แล้วถ้าเพจแม่มันจะเป็นคุณหญิงอะไร
คุณหญิงบ่าวตั้ง
<laughs> คืออะไรเปล่าตั้งอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นหนังสมัยก่อนดังจะตาย
หรอ นะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็โดนเมาส์อีก
เบื่ออีพวกเด็กยุคนี้ไม่รู้จักหนังละครโบราณ
ไม่เคยได้ยินก็ไม่ยอมทำรีเมคใหม่ไง
นะคะ
นะครับเอาเนี่ยพูดถึงเนาะเรื่องนางงามดีกว่าไปอีกหนึ่งคนคนนี้ก็สู้คดีจนชนะแล้วตอนนี้นะครับคุณแนทนะฮะแนทอนิพรเองหรือมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์2015ครับโล่งอกเจรจาเจ้าหนี้จนสำเร็จนะฮะ
เขาไม่ได้สู้คดีอีโง่เจรจาอีควาย
นั่นแหละ เจรจาเจ้าหนี้จนสำเร็จได้บ้านคืน
สู้คดีจนชนะว่ะเขาไปเจรจาเฉยๆเขาเจรจาได้เขาไกล่เกลี่ยกันได้
สำเร็จไหมสำเร็จ
มึงบอกว่าชนะคดี
พูดผิดนั่นแหละชนะจนสำเร็จนั่นแหละนะฮะได้บ้านคืนไม่ถูกยึดแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ดีค่ะเป็นกำลังใจให้แนทด้วยลูก
เพราะว่าบ้านที่ถูกยึดเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเหมือนเป็นข่าวนิดหนึ่งที่เธอร้องไห้ร้องห่มร้องไห้กันเลยนะบอกว่าอุตส่าห์ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรง้นะแต่ก็ต้องมาตามใช้หนี้ที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ก่อนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้เคลียร์กับเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้วได้บ้านคืนมาแล้วนะครับแต่ก็ยังทำงานผ่อนบ้านต่อไปนะครับเพิ่งเคลียร์ได้ประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าบ้านของคุณแนทเนี่ยติดจำนองไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแนทเนี่ยผ่อนบ้าน
มันคุยได ค่ะ อ๋อ
ไปเรื่อยๆนะถูกไหมล่ะนะแต่พอมีคดีความปุ๊บบ้านเราเนี่ยก็ต้องถูกอายัดเอาไว้และก็จะถูกยึดไว้ในส่วนของการที่ต้องชดใช้หนี้สินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และคุณแนทก็ปรึกษาทนายเนาะคุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถูกถอนชื่อออกจากการถูกฟ้องเรียบร้อยแล้วและก็ไม่ถูกยึดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณแนทก็คุยกับทางเจ้าหนี้นะบอกว่าขอเคลียร์เอาง่ายคือเคลียร์ใจเคลียร์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
สำเร็จนะฮะผลสุดท้ายก็นะได้บ้านคืนไม่ถูกยึดไป
ค่ะ ถูกต้องค่ะดีใจด้วยค่ะลูกขา
ตอนนี้เคลียร์จบไป2ล้านยังไม่รู้เงินก่อนหน้านี้ด้วยนะมีเงินก่อนหน้านี้ด้วยก็ค่อยๆเคลียร์ไปเนาะทำงานแล้วก็เคลียร์เงินไปแต่เห็นตอนนี้เธอก็
อืม ค่ะ
มีงานแบบออกรายการเยอะอยู่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะฝากไปด้วยสำหรับขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
จ้ะนะใครปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษอาหารติดเชื้อในลำไส้ติดเชื้อในกระเพาะกระเพาะเป็นแผล ตัวนี้ช่วยคุณได้ครับ เพราะว่ามีสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับ สารอย่างเคอร์คูมินอยด์ฆ่าเชื้อต่างๆด้วย
คุณมีหน่อย
<laughs> อะไรนะ
คุณมีหน่อย
เสียงหวานใช่นะฮะเคอร์คูมินอยด์เนี่ยจะไปฆ่าเชื้อนะครับต่างๆ แล้วก็ลดการอักเสบในกระเพาะแล้วก็ลำไส้ด้วยนะครับ วันนี้ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลด้วยกันครับ กระปุกละ 290 บาท แต่วันนี้จัดไปเลยโปรสบายกระเป๋า ซื้อ 5 กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้น สนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ อย่าลืมคุณผู้ชมครับโปรส่งท้ายปีของช่องเราของรายการเรา
ถูกต้องค่ะ
2,000 บาทซื้ออะไรบ้าง
ก็ซื้อทุกอย่างอะค่ะให้มันครบ 2,000 นะคะไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชันตา BG
จ้า
แต่คุณซื้อ NK ไปคุณก็ได้เลยนะคะแล้วก็ยาสีฟัน G Herb นะคะจะได้ผ้าขนหนูนะลายหมีเราเย็บไว้เป็นหมีเลยนะคะ
ครับ
อันนี้แถมให้ฟรีเลยนะสำหรับคนที่ซื้อสินค้าครบ 2,000 บาทนะคะ
โปรปีใหม่
โปรปีใหม่ค่ะนะคะ
มีแค่ถึงสิ้นปีเท่านี้ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อสินค้าของรายการเราได้เลยโทรที่ 0957184624 และถ้าใครนะครับอยากจะติดต่อโฆษณามาลงด้านหน้าแบบนี้โทรเลยครับ 0900899995 นะครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมที่งานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ